PUBG Mobile World of Wonder
PUBG Mobile World of Wonder
ปลากระทะนัวนัวมัน
มัน
ไปหนึ่งที
มาดี โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่พี่เองเบนซ์เราอยู่ทีมเดียวกันเบนซ์เราอยู่ทีมเดียวกัน
เอ้า ไม่ใช่พี่
โซโล่ you know
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อุ้ย
โซโล่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนี่พี่เองใจเย็นนี่พี่เอง
หือหือหือหัวแตกหนึ่งอังฟาโลแตกสอง
พี่ใจเย็น จะร่วมก็ได้ อุ้ย
เอา
ใครทำผมครับ
ทำไมหนูตีใครไม่โดนเลยอะ
ตีไม่โดนอะไรมือสั้นไงมือสั้นไงตีไม่โดน
อุ้ย
อันนี้บูลลี่นะ
เดี๋ยวไม่มากับพี่ด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ไงอาเธอร์
เอ้า
ผมจะฟ้องกรรมการนี่หัวแตก
ใครโดดมาใครโดดมาใครโดดมาต้องรับน้องใครโดดมาต้องรับน้อง
เอ้ยเอ้ยอย่า หนู
กระทะผมแข่งเปล่ากระทะ
นี่ไง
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 ปามี่หรอ
ใช่ครับ
ปามี่หรอ
อุ้ย
ปึ๊บนี่แน่นี่แน่
ปามี่หรอปามี่หรอ
ไหนครับขอเพลงคิดบ้างหน่อยครับเขาหัวกันครับกรรมการ
เอ้ย
เป็นพี่เองเป็นพี่เองเป็นพี่
หนูขอโทษเฮ้ย
โอ้ยจับมือกันเหรอ
ไม่ใช่ลูกเสือไม่ต้องจับมือกัน
เฉียวเฉียวหัวหนูเอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เสือ
เรานั่งข้างกันพี่ต้องใจเย็นๆนะ
ผมบินมาแล้ว
มาแต่ไหน
ผมบินมาแล้วปามี่
คนบ้านไหน
เฮ้ยขี้โกงอ่ะเขาจับมือกันน่ะ
ขอเพลงคิดบ้างหน่อยครับ
ปามี่ double kill
ต้องแอบ
อันนี้เก็บอะไร
หนูขอคืนหนูขอคืน
เดี๋ยว
ใครลอยมา
อือ ขอยัดง้างขอยัดง้าง
นี่แน่หนูขอคืนโอ้ยเอา
นี่เอาหัวแตกหัวแตกมีคนหัวแตกมีคนหัวแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตายไปแล้ว
หืม
และผมโดดมาอย่างกับมาร์ทไรเดอร์
เอา
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเอกกบผิวเอกกบผิวเอกกบผิวหลบหลบ
อุ้ยผิวกว่าผิวกว่า
โอ้ยตีไม่โดนเลยสักคน
กระเป๋ากล้วย นี่กระทะปลอมหรือเปล่า
อุ้ยกระทะจริงพี่กระทะจริงผมวัดมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เองพี่เอง
พอเอกมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
รับน้อง
คนไทยอย่ายอมกันครับคนไทยอย่ายอมกันตีกันครับคนไทยอย่ายอม
ไม่เคยยอมครับผมสู้สุดใจอ่ะมาดิ
ตีกันไม่ใช่ตีผม
เราคนไทยด้วยกันอย่าคุยกันครับต้องใช้กำลัง
ทำไมมัน
ไม่ครับไม่ครับ
อะไรที่ยอมได้เราอย่าไปยอมฮะเราตีกัน
โอ้โห
แล้วพี่มากันไง
มาแล้วหนูก็มาแล้วเหมือนกันมาดีนี่แน
มาดิมาดินี่ดิ
่
คน
เฮ้ย
เอ้ย
เอาแล้ว
มาดิ
เอาแล้ว
มานี่เร็ว
เอาแล้วเอาแล้ว
หนูแน่เลย
10 วิใครคะแนนน้อยเอ้ยพี่ต้องทำแต้มแล้วตอนนี้
เอาแล้ว เอา
โอ้โห
<laughs> พี่รอดแล้ว
นี่
สำหรับใครที่อยากมาเล่นปากกระทะนวลๆมันอย่างนี้นะครับเลขตามนี้เลย
อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับอาเธอร์เจ้าพ่อคอนเทนต์ครับผม
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะชื่อปามี่จะไม่มีนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับ WK19 นะครับ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ
แล้วก็ฝากติดตามเบนนี่ Channel ไว้ด้วยนะคะ